สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับเป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่อง วัตถุมงคลนะครับ พระเกจิเหรียญยอดนิยมต่างๆนะครับดูตำหนิเก๊แท้ดูตรงไหนนะครับ จุดจ่ายตังเขาดูแล้วเขาจ่ายตังตรงไหนดูว่าเหรียญรุ่นนั้นมีกี่บล็อกนะครับมีกี่พิมพ์ ราคาค่านิยมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้ เรามาดูเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับมหาชัยนะครับ หลังยันตะก้อ หลวงพ่อสุดนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญรุ่นแอปเปิล ทำไมเขาถึงเรียกว่ารุ่นแอปเปิลนะครับทรงรูปทรงนะครับคล้ายๆลูกแอปเปิลนะครับ เป็นรูปหลวงปู่นั่งสมาธินะครับเต็มองค์แล้วก็มีเสือแน่นอนนะครับออกปี 2521 นะครับด้านล่างเนี่ยข้างล่างเขียนไว้ชัดเจนนะครับ 9 กรกฎาคม 2521 นะครับ มีทั้งมีโค้ดและไม่มีโค้ดนะครับไม่แยกบล็อกก็จะแยกโค้ดและไม่มีโค้ดก็ราคาก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ อันดับแรกเรามาดูที่พื้นเหรียญก่อนผิวเหรียญ รุ่นนี้นะครับจะเป็นผิวมันปู อาจจะมีรมดำ บ้างๆก็มีนะครับเป็นจากเกิดจากการ เขาเรียกว่าผิวแก่คล้ายๆดำๆมั่งครับ ส่วนใหญ่จะเป็นมันปู เหรียญมันปูก็คือลมน้ำตาลนะครับ จะออกมีลุ้งๆม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับ เห็นไหมครับ นี่ จะมีลุ้งๆม่วงๆเป็นลมน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีโค้ดตอกอยู่ตรงที่สังกตินะครับ มีทั้งมีโค้ดและไม่มีโค้ดนะครับ แล้วมาดูกันเลยเรามาดูในเก๊แท้กันนะครับ <coughs> อันนี้พิจารณาในเลี่ยมเลยนะ อันดับแรกนะครับดูที่พื้นเหรียญเห็นไหมครับ พื้นเหรียญเนี่ยจะไม่บวม รายละเอียดชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดข้างๆนะครับลายกระหนก ตัวหนังสือคมลึกชัดเจนนะครับ รายละเอียดของตัวเสือนะครับดูหนวด ตัวอักษรชัดเจนนะครับหน้าหลวงพ่อเก๊เนี่ย ผมเคยเจอนะครับ หน้าหลวงพ่อเพี้ยนดูเมตตาเลยครับ กลมบล็อกเลยนะครับเมตตาหลวงพ่อนะครับด้านใน มีเส้นผมเป็นเส้นๆๆเลยนะครับ โฟกัสให้ดีๆครับนี่เห็นไหมครับ ชัดเจนลายกระนงกระหนกนะครับ เหรียญตึง แล้วเรามาดูด้านหลังกัน รูเจาะนะครับ เห็นไหมครับมีรอยเนื้อปิ้นเล็กน้อยนะครับธรรมชาติ คมมากเห็นไหมเหรียญ พื้นเหรียญยังมี ผิวลุ้งๆอยู่นะครับ ตัวหนังสือขอบนี่เป็นกระด้งขึ้นมาเลยครับ ข้างก็มีเนื้อปิ้นเล็กน้อยนะครับ หลังยันตะกร้อคมลึกชัดเจนจริงๆแล้วดูจากผิวพรรณเนี่ยก็จะแท้ไปสัก 80% แหละนะครับ นี่เป็นวิธีการดูในเลี่ยมนะครับสำหรับส่วนตัวของผมเองนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับแล้วมาเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านใดนะครับ กด สั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับแล้วมาเจอกันใหม่วันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ